อันนี้ก็วันชาติก็บ่หยุดงานเดะนี่ก็ได้ <chuckles> วันชาติ <chuckles> วันชาตินี่ก็บ่หยุดงานทำงานเฉยเลยอะไงง่องเลยอะต้องร้องเพลงไงง่องแล้วล่ะ พามาเบิ่งธรรมชาติพามาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศวันชาติไงมันเป็นวันชาติของประเทศสวีเดนเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ย ปลิวแหว่งๆอยู่เนี่ย สวีหลากินยาแก้เมามาเปล่า <laughs> มันเป็นจั่งใดอะนี่เว้าให้ฟังแหน่ มันลายแบบไหน มันลายเพราะว่าภาพไม่ชัดหรือว่ามันลายแบบไหน ขอล้อแม็กเหรอ <chuckles> เอาไปทำไมล้อแม็ก ฮะเอาไปทำอิหยังล้อแม็กอะ วันนี้ขายผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไหมครับขายค่ะขาย ไงง่องอยู่เลยค่ะไงง่องเลยคิวเยอะด้วยต้องเข้าคิวนะถ้าจะเอาผัดกะเพรา พ่อใหญ่สมชายสวัสดีค่ะ ข้อยเข้าไปในงานบ่ได้เขาเปิดเพลง <laughs> เขาเปิดเพลงฝรั่ง <laughs> ไม่นิ่งเหรอไม่ข้อยว่ามันนิ่งอยู่เดะ มือไม่นิ่งใช่ไหมก็เลยตาลายเมื่อกี้ย่างไงเมื่อกี้ย่างมาย่างออกมาจากเพลงนั่นแหละ ครัวไทยในต่างแดนโอ้ใครเนาะเนี่ยค่อยจำไม่ได้ ใครเอ่ย ชื่ออะไรอะเปลี่ยนชื่อไหมเนี่ย เปลี่ยนชื่อหรือเปล่า คุ้นๆอยู่เดะเนี่ย เวลาโชว์ไม่มาดู ไปไหนมาทำไมไม่มาดูเวลาโชว์แล้วไม่มาดู เจ้าไปไสมาพ่อใหญ่สมชาย เจ้าไปขายไอติมทางใด ใครมาบ้านนี้กินยาแก้เมาตอนนี้มันก็ลายอยู่เหรอนิ่งแล้วนะ นี่ก็นิ่งแล้วนะเนี่ย เนี่ยอยู่กับที่แล้วเนี่ยยังลายอยู่บ่ โอ๊ยป๊อปปี้เจ้าเมาแล้วแหละ <laughs> เจ้าเมาแล้วล่ะซั้นเนี่ย เย้ มีแดดออก บ่ได้ขายมาเกือบเดือนแล้ว ฝนตกแม่นบ่ ฝนตกแม่นบ่ หรือลงนาแล้ว ลงนาบ่ ภาพสั่น ก็ข้อยวางนิ่งๆ เนี่ย มันคือสั่นเนี่ย ฝนตก อ๋อ เนี่ยนิ่งสุดแล้วนะเนี่ย บ่ได้ย่างอยู่กับที่เลยเนี่ย บ่ตกก็ครึ้ม อ๋อ นึกว่าแม่นลงนาแล้วแหม ฮอดฤดูกาลไปเนี่ย โอ้ย จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังบัดนี้ นาหว่าน แล้วแล้วแม่นบ่ ส่วนมากก็เป็นนาหว่านเนาะ อยู่บ้านก็นาหว่านคือกัน ข้าว ฝนตกลงมาใส่ เอ้ย น้ำ ไอ้ฝนตกมาใส่พอดี น้ำพอดีพอดีตอนนี้